อ่ะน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 ะ ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะไอ้ยายยายยาย ไปเลย ลูกพี่ผมเดี๋ยวไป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 หอยไปไหนก็หอย เอาไปโตไปเนอะ
ครับผม
วันนี้บอกว่าโอ้เนี่ยอะไรเนี่ยมันหักไปแล้ว
หอยหอยหอยเจิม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 
ไม่พี่พี่จะได้จำว่ากูมากระต้อมกระชายดำ
โอ้ หักแล้ว
หักแล้ว เราจะขึ้นสอยมาลัย สอยมาเลย มาแล้วครับพี่คมสัน นี่คือชุดนำทาง safety เราเลยนะครับ วันนี้มากับเจ้าตัว สามร้อย แอล ป้ายแดง อ่ะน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 ะ ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ รอรอนะรอรอนะ ไอ้ยาไอ้ยายายายไอ้ไปเลย ลูกพี่ผมเดี๋ยวไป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 พี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามอัพขึ้นเอาเขา ได้ยังพี่ เข้าไป หน่อยนึงครับมันเป็นหินมันเป็นหิน โอเค มันเป็นหินครับไปเจอนะพี่เนาะ
มาครับ
มันเป็นหิน มันเป็นหิน รอเนาะ ตัวข้าได้คีบก้าตัวจะมาปะก้อน <laughs> อ่าครับวันนี้นะครับผม เราได้คลิปลูกพี่สแล้วครับ
ลองลองรถ
แน่ผมว่าลูกพี่นะต้องทำถอนโปรแล้วแล้วลูกพี่อ่ะ ไปยังครับผมรถธรรมาคี
ปืน ปืนพิลาย
คนมาเป็นอย่างนี้ละ ภาษีจังหวะ
ปืนไปปูน
แม่น พี่ลงตังเลย พี่ขึ้นนี่ปุ๊บพี่ลงไปล่างเราไปปะเดี๋ยว
ขาประตู
เดี๋ยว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  พี่เอาขาตั้งลง โอเคแป๊บนึงพี่ประคองมาก่อน
โอเคครับผม
Ready Ready ฟัง Ready ฟัง จอดก่อน ขอจอดคนหนึ่ง ช่วยหน่อย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยมาช่วยพี่กรมฐานหน่อย จอดได้ไหม โอ้เข้าไป เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง นั่นน่ะซัดไปเลยลงกลางไปเลย ออกไปเลยลงลงกลางเลยลงกลางเลย เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งลงปากเร่ง ไปไปขึ้นไป ไปขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เรียบร้อย วู้ โอ้ไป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  เอามือพักเลยเดี๋ยวมัดมัดกระเป๋าไหม จบนะครับผมเส้นทางสอยมาลัยครับ กับเส้นทางใกล้จะถึงแล้วเราใกล้จะถึงดอยสอยดาวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ติด ยังไงลูกพี่ผมมาแล้วเว้ย <laughs> ลูกพี่ทำอะไร <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวตีนบิด <laughs> ไม่ไหวตีนบิด เฮ้ย ขี่รอรอขี่รอรอขึ้นมาทีละคน บอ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 มือสั้นนี่เลยสั้นขึ้นนี่ มือมาลายกลางนี่เลย มารับชมครับ ก้อน ที เค ดี ไปไปเลยกระทู้ไปกระทู้ไปกระทู้ไปตับตับตับขึ้นไป ไป ได้หรือเปล่า ช่วยหน่อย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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้น้องเดี๋ยว ทับขาทับขา
ค่อยๆปกขึ้นผม
ไหน
ปกตายปกตาย
พกตาย หนึ่งสองสามยกขึ้น โอเค วู้ มาแล้วพอดบรรทุกแก๊ส ขึ้นไป โอเค ก็โอเค
ไม่จะขึ้นอย่างใดเนี่ย
ถอย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขึ้นนี่เลยเนี่ย
ใจเย็น เว้ยมันต้องมันต้องเอาล้อขึ้นก่อน พดช่วยหน่อย พดช่วยหน่อยพี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพด โอเคอ่ะอ่ะค่อยๆได้ประคองหลัง
พี่ประคองหลัง
ประคองหลังมันหนักกว่า ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป อีกหน่อยหนึง ไปเลย ขึ้นมาเลย ผ่าน หือ ดอยสอยดาว ฮ่าฮ่าฮ่า หู รับชมครับ ขั้นต่อไปใครเอ่ย ยอดดอยสอยดาวกับเลดี้อูดมาแล้วครับ เลดี้อูด เลดี้อูดใช้ เค เอส อาร์ นะครับ ที เค ดี ขึ้นมาแล้วครับสำหรับเลดี้อูด พิชิตครับยอดดอยตาก ขึ้นไปแล้วนะครับผมดอยหัวหมดครับกับเลดี้อูด เรามารับชมครับอีกหนึ่งท่านครับสำหรับรถอะไรก็ไปได้ รถดีนะครับดีมร้อยมาแล้วครับพี่มงคล ทีมงานเหมืองผ่าเอนดูโรครับ สอนสองด้วย รถอะไรก็ไปได้ สุดจริงๆครับคู่นี้ ทำการพิชิต ยอดดอยตากเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับรถอะไรก็ไปได้ ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ขึ้นไปแล้ว บรรยากาศนะครับผมบนยอดดอยสอยดาว
นี่พ้นบนมั้งเหรอ
บอกให้ถึงนั่นน่ะ
ตอนนี้เดินทางขึ้นมาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กับลูกพี่ผม
ไปดอยสอยมาลายได้ป่ะ
เน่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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอะไรจะคุย ขออนุญาตภาคภาษากำเมือง ขอบคุณลูกพี่เป็นอย่างสูงกับการเดินทางขึ้นมาส่งผมในวันนี้ กับแผล <laughs> แตกโอ้
แตกยับเลย
แตกยับวันนี้วันนี้รถใหม่ไฟแดงมาแตกกับเฟิร์นเนอร์อ่า นี่กะ ที เค ดี Enduro ไทยอะไรนะครับวันนี้ผมเอาลูกพี่ผมนะครับเนาะขึ้นมาแอลด้วยกันแล้วก็วันนี้เราจะนอนบนดอยสอยดาวนะครับดีใจขนาด สมัยที่ผมขึ้นมาตอนนั้นยังไม่มีป้าย
ไอ้ตรงนี้ถ้าอย่างงามหรือเปิ้ลมาแล้วมาครับ ตรงนี้งามหรือเปิ้ลมาแล้วมา
งาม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  นะครับประมาณนี้นะครับเก็บบรรยากาศเอาไว้
นี่นี่
ก็ผมกลับขึ้นมาแห่งครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
อยู่กองเต็มอ่ะ
สำหรับ ดอยสอยดาวกับดอยสอยมาลัย นะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่า คุ้มค่านะครับเดี๋ยวแรงนี่ก็จะขี่เอลทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
เหมือนประเทศประเทศ
นี่แล้วผมทีมงานครับ ที เค ดี Enduro ไทยแลนด์ครับ
โกอารมณ์ประมาณนี้พี่
แล้วก็ขอบคุณพี่คมสันจัดนักนะครับผม
เรียบ
ทีมงานบ้านตานะครับเนอะยินดีขนาดครับพี่ยินดีขนาดครับ
ครับผม ยินดีครับ
มองโกนี่มันอพยพไปเลยบ่มีหรอกเขาอ่ะ ทิ้งจุ๊กไปเลย
มอเตอร์แม่สานะครับมีอะไรฝากถึงนะครับ
มันพี่มันมีหนทางที่ลงไปข้างลมนี่
นี่
สามารถลงไปได้ก่อ
มีคน
ไปได้ก่อ
ไปไหนครับ
ออกไปที่เขาเส้นแข่งอ่ะ
เส้นไหน เส้นสเกปูน
นี่ไปทางนี้ครับ
ขึ้นปูน
ไม่ใช่ตอนที่ตอนเขาขี่ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ขี่ขึ้นมาคือเส้นนู่น
ตอนแข่งอ่ะ ขึ้น
ต้องต้องลงนู้น
ขึ้น
เส้นบ้านตากฟ้า
ขึ้นจากทางนู้นมาเหรอ
ใช่ออฟโรดเลยมึง
ใส่ในแดงนะครับ
เออสันนี้แดง
ถ้าถ้าไปทางไปปุหลาไปลงไหน
ไหน
ไปซ้อมป่วยครับ
สันปะป่วย
อันนั้นอันนั้นอย่างแม่น้ำอย่างพี่
เกิดไปลงเส้นยังไงไปลงเขื่อนภูมิพลไง
อ๋อเขื่อนนะ อ๋อ
หรือจะไปเอาป่าก่อนไปเอาป่าขึ้นมาบ่
ก็ว่า ไปแอลบ่
ฮะ
แอลบ่
มึงไปกูนั่งรอปะ
หนทางรถเครื่องนี้ไปได้หรอ
แล้วมึงเผื่อน้ำมันด้วยเนอะน้ำมันลงน้ำมันลงอ่ะ
ประมาณกี่โลพี่
โอ้
เย็นนะไปถึงเย็นนะ
เออ
ใช่ใช่
สวยงาม
ปีสองปีไม่ใส่มัน
นะครับสวยงามเหลือเกิน กับการเดินทางขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ สลับตรงนี้นะครับยอดดอยสอยดาว กับลมเย็นๆ กับเจ้าถิ่น นะครับ ได้มาแล้ว ยังดีนะยังได้มาเลยพี่เนาะ
ครับผม
โอ้โหถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันแปลกอีกสักรอบนี่โอ้จบข่าวไม่ได้เห็นแล้วฉะนั้นเนี่ยผม
ดีมาก่อนมาก่อน
เออดีผมภาวนาไว้นะความจริงเนี่ยจะกลับมาหลายรอบละรอบก่อนกับติดโควิดอย่างครับลูกรอบนี้มา อ่าวันนี้วันที่แปดเนาะ พี่โกสาบอกว่าต้องมัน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 อาจจะมันอาจจะ
อาจจะปิดอีก
มันอาจจะปิดอีกฉะนั้นโอ้ภาวนาอย่าเพิ่งปิดเลยขอได้มาก่อนวันนี้ได้มาแล้วครับผม
เชียงใหม่ก็ว่าสิ้นเดือนนี้เขาจะขึ้นมากันอยู่นะ
เอ่อชื่อของลุงเมามั้ง
ใช่
เออที่เป็นลุงเมานะครับนะประมาณนั้น
เขาว่าเขาจะขึ้นมากันอยู่นะสิ้นเดือนพุ่นน่ะ
ไม่โหอย่าชวน
เขาจะมาเนินดันก้า
ไม่โหอย่าชวนเส้นนะกะ
เขาว่าจะมาเนินดันอย่า
เออเขาจะมาเส้นนั่นแหละเส้นสายเส้นเส้นสายแข่งเขาแหละ
อาจจะขึ้น ใส่แดงในเบยประมาณ
เออนั่นแหละ รอบก่อนผมดึงลูกไข่ออกปลาครับจากสันดินแดง รายงานตัวด้วย เขาบอกว่าเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ พี่สารจำได้หรอ ที่รถแกที่ที่รถแกพังอ่ะ รถแกยางรั่วพ่อแกอย่าไปต่ออ่ะลูกชายแกรถพังผมเอาเชือกมัดเอวเนี่ย ผมเอาเชือกมัดเอวผมลากตรงนั้นแล้วผมก็ขึ้นมาใหม่อ่ะ <laughs> โอ้โหสุดๆอ่ะ โอ้บรรยากาศสวยงามเดี๋ยวอะเดี๋ยวตอนเย็นๆอากาศจะเย็นกว่านี้นะครับ ครับเก็บไว้ ใครอยากมาก็มานะจ๊ะ นี่ ว้าว ครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับตอนนี้ลูกพี่ผมจะลงไปแล้วพี่คมสันขอบคุณมากครับพี่กราบขอบพระคุณไปอย่างสูง กับ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย ป้ายแดง นี่ไหนหอยหอยหอยไม่ไหนก็หอย <laughs> เอาไปโต้ไปเนอะ
ครับผม
วันนี้บอกว่าโอ้เนี่ยอะไรเนี่ยมันหักไป
หอยหอยหอย
เจิมเจิมเจิม
แล้ว ไม่พี่พี่จะจำว่ากูมากับต้อมกระชายดำ
เจิม โอ้ หักแล้วโอ้
หักแล้ว
เติมเติม
ยเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หัก
เออครับผม
ปกติถ้าเขาขี่เขาตึงตัดออก
ใช่เขาเขาต้องตัดออกครับ
ปอหอมมันไม่ประยม
<laughs> เนี่ยยมหายครับผม
ขอบคุณครับเนาะขอบคุณเจนักขอบคุณเจนักพี่
นะครับ
ที่ดูแลผมครับขอบคุณคณะครับผมก็ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับถ้าผมมีแอปเปิลก็คิดว่าการประสานงานคงลำบากแต่ว่าก่อนที่ผมจะมาน่ะผมประสานงานกับแอปเปิลเนี่ยมือละนะครับเนาะตอนที่มาแอปเปิลกับมาตัวเจอผมตีด่านตังลุ่มขอบคุณเจนักครับอีก
ครับผมครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณเจ้าดินครับผมขอบคุณเอนโดรบ้านตาก ขอบคุณครับไอเปิลจะลงไปแล้วครับผมไป
วันนี้ก็จะเลาะสัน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 โอ้
ลงไปแล้วครับผม
เดี๋ยวนี้มันไปถึงพุ่นกันแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่คมสันมากๆครับผมลงไปแล้วครับ ไปจากนี้ไปครับ เหลือแต่เราแล้วครับ ลงไปแล้วลูกพี่ผม
ต้องอยู่มุมหั่นอ่ะขึ้นมาสองขีดเลยสัญญาณ
นะ